มาเลยดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้มเอาเหี้ยไม่ตาย เก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย มือถือเหี้ยอะไรวะเก่งชิบหาย เฮ้ย กูแพ้มือถือไอ้ซ่า โอ้โห เย็ดแม่วินเป็นร้อยเหี้ย อุ้ยกดผิด โอ้โห คิวหนึ่งพันวินร้อยแปดเอ้ยร้อยสิบแปด เย็ดแม่เกินไปไหม อ่ะฮะ อุ้ย กูฆ่าอีกตัวกูครบละร้อยตัว ภารกิจขึ้นร้อยตัวเว้ยมันเนี่ย วับ วับแบะ จบไอ้เหี้ยมากูขึ้นร้อยตัวเว้ยเฮ้ย มาดิน้อง